สวัสดีค่ะ ฝ้ายณัชชานะคะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธีการทำวุ้นกุหลาบแก้วค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามขั้นตอนการทำเลยนะคะ พร้อมแล้วค่ะ ไปเลย ฝ้ายจะทำวุ้นกุหลาบแก้วนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะทำกุหลาบดอกเล็กก่อน ที่เป็นดอกกุหลาบจากกะทิค่ะ จะใช้สีชมพูนะคะ ก็จะใช้พิมพ์นี้ค่ะ ขนาดสามเซน พิมพ์ดอกเล็กนะคะ ดอกนี้นะ ส่วนขั้นตอนที่สองเราจะทำเป็นวุ้นใสนะคะ โดยการใช้พิมพ์กุหลาบขนาดห้าเซน ก็คือดอกใหญ่แบบนี้ค่ะ เราจะทำทั้งหมดสองขั้นตอนด้วยกันนะคะ เรามาดูขั้นตอนแรกกันก่อนค่ะว่าใช้ส่วนผสมอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกฝ้ายจะใช้เป็นน้ำเปล่าหนึ่งถ้วยตวงค่ะ ตรงนี้นะคะ น้ำตาลหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงค่ะ ผงวุ้น ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่าช้อนตวงนั่นเอง แล้วก็เกลือ หนึ่งส่วนแปดช้อนชาค่ะ แล้วก็ใช้สีชมพูนะคะ เป็นสีผสมอาหารที่ไม่ได้เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ และเราก็ใช้ในส่วนผสมที่น้อยมากๆด้วย ก็จะได้สีชมพูแบบหวานๆ หรือว่าชมพูพาสเทลนั่นเองค่ะ จะไม่ได้เน้นในเรื่องของสีที่จะเข้มเกินไปนะคะ ฝ้ายจะใช้เป็นสีอ่อนๆ ออกแนวพาสเทลพาสเทลนะคะ ส่วนกะทิเราจะใช้กะทิหนึ่งถ้วยตวงนะคะ เท่ากับน้ำเปล่านั่นเองค่ะ จะใช้ถ้วยเดียวกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้เทกะทิเอาไว้นะ เดี๋ยวเราจะนำน้ำไปใส่ในหม้อก่อนนะคะ เทน้ำลงไปหนึ่งถ้วยตวงนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะ น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยตวง แล้วก็ตามด้วยผงวุ้นนะคะ เทผงวุ้นลงไป เราจะทำการแช่วุ้นผสมกับน้ำไว้ให้วุ้นอิ่มตัวเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ถ้าเราไม่อยากให้วุ้นคายน้ำมากจนเกินไปหรือว่าอาจจะคายออกมาให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะคะ เราก็จะต้องแช่วุ้นให้นานขึ้นค่ะ แช่วุ้นประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ จากนั้นเราก็จึงจะเริ่มลงมือทำนะคะ พักเอาไว้ก่อนประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เราเติมน้ำตาลลงไปเลยนะคะ เกลือค่ะ จากนั้นก็คนวนไปในทางเดียวกันเช่นเคยนะคะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายแล้วเราก็จะเติมกะทิลงไป เมื่อเดือดแบบนี้แล้วค่ะ ละลายหมดแล้วเรียบร้อยเราก็เติมกะทิลงไปเลยนะคะ หนึ่งถ้วยตวงค่ะ จากนั้นก็คนค่ะ รอกะทิเดือดแล้วก็ยกลงได้เลยนะคะ
Look at a house in the garden.
ไม่ถนัดเอาซะเลย ต้องใช้มือเปล่าแบบนี้ละค่ะ แต่ว่าล้างมือสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จบขั้นตอนแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมกุหลาบเล็กเอาไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำวุ้นใสกันเพื่อที่จะทำให้เป็นกุหลาบแก้วค่ะ ขั้นตอนที่สองก็คือการทำวุ้นใสนะคะ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สองค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะทำเป็นวุ้นใสนั่นเองค่ะ ด้วยการใช้น้ำสี่ถ้วยตวงนะคะ น้ำเปล่าสี่ถ้วยตวงแบบนี้นะ แล้วก็ผงวุ้นหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หรือว่าหนึ่งช้อนตวงนั่นเอง เราจะเทน้ำลงไปทั้งหมดสี่ถ้วยตวงค่ะ เทน้ำลงไปในหม้อเลยนะคะ สี่ถ้วยตวงนะ จากนั้นก็ตามด้วยผงวุ้นค่ะ เราจะแช่วุ้นกับน้ำเปล่าทิ้งเอาไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที เพื่อให้วุ้นได้คายน้ำนะคะ เวลาที่เราทำวุ้นเสร็จแล้วเรียบร้อย เขาจะได้ไม่ต้องมีน้ำออกมาเยอะเกินไปค่ะ ใช้น้ำตาลหนึ่งถ้วยตวงนะคะ เมื่อแช่วุ้นครบ ยี่สิบ นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาต้มวุ้นกันเลยนะคะ โดยการคนวนไปในทางเดียวกันค่ะ ในขั้นตอนของการทำวุ้นใส เราจะใช้น้ำเปล่าสี่ถ้วยตวง ใช้ผงวุ้นหนึ่งช้อนตวงหรือว่าหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ และก็ใช้น้ำตาลหนึ่งถ้วยตวงค่ะ เมื่อแช่วุ้นครบ ยี่สิบ นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาต้มวุ้นกันให้ใสนะคะ ถ้าวุ้นใสก็แปลว่าวุ้นสุกแล้วค่ะ แล้วเราจะเติมน้ำตาลลงไปนะคะ เทน้ำวุ้นใส่ถ้วยก่อนนะคะ จะได้ตักลงไปในพิมพ์ได้อย่างง่ายๆค่ะ จากนั้นก็ตักลงพิมพ์เลยนะคะ ในขณะที่วุ้นยังร้อนๆอยู่เลยนะ จากนั้นก็นำดอกกุหลาบดอกเล็กนะคะ ที่เป็นกะทิวางลงไปได้เลยค่ะ โดยการคว่ำดอกลงไปนะคะ
Still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
นำวุ้นใสที่เหลือทั้งหมดนะคะ ตักลงไปในพิมพ์ให้หมดเลยค่ะ ให้เต็มพิมพ์เลยนะคะ เมื่อครบทุกดอกแล้วเรียบร้อยก็ พักเอาไว้ให้วุ้นเซ็ตตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะออกจากพิมพ์กันค่ะ วุ้นเซ็ตตัวแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะออกจากพิมพ์กันเลยนะคะ ได้เป็นวุ้นกุหลาบแก้วแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ แกะออกจากพิมพ์ก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้วุ้นกุหลาบแก้วสวยงามแบบนี้นะคะ นี่ค่ะสำหรับหน้าตาของวุ้นกุหลาบแก้วของฝ้ายหน้าตาแบบนี้นะคะ สีชมพูหวานแหววค่ะ ออกแนวฟรุ้งฟริ้งนิดนึงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ